ไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดโต่งพี่น้อง อะไรพ่อปลาเมื่อวาน
วันบ่ได้ครับ
อันนี้เฮ็ดหยังเฮ็ดไหลไหลอยู่ติน้ำไหลอยู่น่ะ
ไหลครับ เอาน้ำออกครับมันเปื่อย
อืม แม่นต้องเจ้าต้องเอาน้ำออกแห้งๆให้ตั้งหลักก่อนบ้านปุ๋ยไปมื้อนั้น
ออกซะก่อนเนาะ ยัง
บ้านคือเจ้าหัวบ้านพ่อบ้านตัน
มันน้ำยังไหลอยู่วันบ่ได้
อืมน้ำผ่านอยู่
ไปเบิด
น้ำผ่านอยู่เนาะ
งานครับมันหยุดเบิดผมว่าสิวานแล้วผสมปุ๋ยแล้วเด้
<laughs> ปุ๋ยทั้งใบติจังได
ผมทั้ง
ทั้งหากทั้งใบพร้อม
ต้น
อืม
ต้นใบ
อืม
ยังบ่ยังบ่เกี่ยวกับใบหมาก จะเป็นลูกต้นกับใบออกมันแตกพุ่มแตกหยังนะ
อืม โอ้แต่มันถือปุ๋ยนี่เกี่ยวกันขึ้นเด่นเขา เขาดีท่านเขาดีก็ทุกปีเลยล่ะปีนี้ ทุกปีว่าเป็นจังซี่
ใบพวกใบพวกหยังก็ยูเรียแม่นบ่
แม่น
เออแต่ว่า อย่างอื่นก็ มันแพงเนี่ยก็เอานะ
แม่น
ยาละสิบหก
ครับ นี่ปลาลงมาเลยนี่ แต่ว่า
ครับแต่แต่ขึ้นยังบ่ทันถึงปลาอยู่นี่
อืม
เอาว่าปลาวะ
<laughs>
สิขายปลาวะ
เอาปลาวะเข้าเข้านะ
ข้าววะ
<laughs>
โอ้ยใครจะกินชีสนอกแถว หาเด็กดำเลย บ่ติดกุ้งว่ะ
โอ้เขาดีเขาดี
มันได้กุ้งไปแก้วอยู่แล้วคุณยายเอ้ย
นี่ล่ะพี่น้อง ครับ